สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อจ้ะ ฝนตก ให้ฝรั่งบอกให้ก่อกองไฟให้แหน่ว่าซั่นดังไฟให้แหน่เพิ่นนั่นไปงานนั่น อิหยังเขาเอิ้นอยู่เนี่ย งาน ศพบ่ เออหมู่เพิ่นเสีย เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นแวะไปร้านอาหาร เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าให้ ดังไฟให้แหน่ เผอิญก็เลยดัง อันนี้นำเด้อจ้ะ เตาน้อย เตาไอ้อันนี้เพื่อไอ้ ดังไฟให้เพิ่นแล้วก็ เฮ็ดอันนี้นำเด้อจ้ะเตาอันนี้ เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งเอาให้เบิ่ง นี่เด้อจ้า ย่าง หัวหอม ย่างหัวหอมกับกระเทียมเด้อจ้าเอาไว้เฮ็ด น้ำพริก ไว้เฮ็ดแจ่วปลาแดกเด้อจ้าเบิ่ง เว้ยพู้นน่ะ กะทัดรัดดีบ่ เตาน้อยบาร์บีคิวเด้อจ้า ไว้ย่างนั่นย่างนี่กิน อันน่ะซื้อมาบ่ยังบ่ได้ใช้จักเทื่อนี่ฉลองอันใหม่เลย เตาเล็กๆเตาอันใหญ่ๆน้ำเต็มเด้อจ้าเพิ่นบ่เอาน้ำออกให้ บัดนี้มัน ได้ย่างแต่อันของน้อยๆของบ่ใหญ่ของบ่หลาย ก็เลยใช้เตาน้อย เตาใหญ่ก็อยู่หั้น น้ำเต็มว่าซั่นเพิ่นว่าสิเอาน้ำออกให้อยู่ว่าซั่นเพราะหลังคามันรั่วลงมาเด้อจ้ามันรั่วลงมา หลังคาเด้อจ้ามันร้อนมันถูกความร้อน นี่เด้อจ้า ก่อกองไฟมืดๆอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว บอกให้อีหล่ามานำอีหล่าก็บ่เอา บอกให้อีหล่ามาจี้ข้าวโพด เนี่ยจี้ข้าวโพดอีหล่าก็บ่มานำเด้อจ้า บอกให้มาจี้นำกัน มาย่างนำกันมันก็บ่เอานางน้อยนะ ก็ได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ย่างหัวหอม น้ำพริกปลาแดกหอมๆเด้อจ้า นั่นจ้ะบ่ได้กินนานแล้วเด้น้ำพริกปลาแดก หลายอัน เป็นเดือนหลายเดือนแล้วเด้อจ้าน้ำพริกปลาแดก เพิ่นก็ อันเคยมีอันคนหันถามอยู่เวลากลับบ้านบอกว่า เธอยังกินปลาแดกอยู่ติว่าซั่นไปอยู่เมืองนอกว่าซั่น โอ๊ยก็กินล่ะติตั่วเนาะ ไผสิลืมได้อะเนาะปลาแดกก็ใหญ่มาจากปลาแดกน้ำปลาแดกน้ำปลาเด้อจ้า นั่นแหละก็บอกเพิ่นก็กินว่าซั่นเพิ่นว่านะโอ๊ยเพิ่นก็ว่าก็นึกว่าลืมปลาแดกแล้วไปอยู่ซะไกลว่าซั่นว้ายลืมบ่ได้เด้อปลาแดก ผู้จบผู้งามก็มาจากปลาแดกเด้อจ้ะ เว้าเล่นเด้อจ้าเว้าเล่นเว้าหัว เออ ติ๊งต้องแบบจั่งซี้ละจ้ะ คลายเครียดเนาะบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังหลาย ชีวิตเฮาพู้นเดะ เพราะว่าซีเรียสมาตั้งแต่น้อยแล้ว เมื่อยเด้อจ้าตั้งแต่น้อยจนว่าสิเฒ่าแล้วยังสิมาซีเรียสอีกอยู่ก็เมื่อยอยู่เด้อจ้านั่นแหละ เว้าหัวๆเล่นๆบ้าๆติ๊งต้องไปมื้อๆเด้อจ้าเบิ่งหัวหอม มันคือมืดแท้ เบิ่งสิไปเปิดไฟให้ก่อนเด้อจ้าแป๊บหนึ่งไปเปิดไฟก่อน อยู่ผู้เดียวเด้ จ้า เอานี่ใส่ก่อนใส่ให้ ฝนก็ตกเด้อจ้ามื้อนี้ ตอนเช้าแดดออกพอตอนบ่ายๆแล้วประมาณบ่าย 3ฝนตก ก็สิหนาวๆอีก โอ้ยเสียนปักมืออีกจับฟืนอันนี้อะไรนี่เสียนปักมือตลอดเลยจ้า จักเป็นอิหยัง โอ้ย จั่งซี้ล่ะเนาะ เสียนอันเนี้ย บ่คือให้ เพิ่นสิว่าบ่คือให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้อะเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่เดะกับข้าวน่ะ จี้หัวหอม เด้อจ้า จี้หัวหอมก่อน กับกระเทียมเด้อจ้าหอมๆ ไฟบ่แฮง นั่งเป่าไฟอยู่ผู้เดียว คิดฮอดบ้านเดะ บรรยากาศได้อยู่เดะจ้าคิดฮอดบ้านเรา อีสานบ้านของเราเด้อจ้า บ่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วจักปีแล้ว 2018 2019 20 21 22 4 ปีแล้วจ้ะ 4 ปีบ่ได้กลับบ้านเด้อจ้านั่นล่ะ ปีนี้ก็ยังบ่กลับดอกจ้ะนั่นแหละ ก็เลยว่าสิเฮ็ดแจ่วปลาแดกกิน อยากกินแจ่วปลาแดกบ่ได้กินหลายเดือนแล้ว เออย่างหัวหอมเด้อจ้าเบิ่ง เอ้ยคักขนาด มันหอมๆเนาะ อ๊อกอ๊อก เป็นไฟอันนั้นก็ได้ ว้ายได้บรรยากาศดีคัก ขึ้นมาเด้อจ้ะ ย่างข้าวโพดเด้อจ้าบัดนี้ ย่างหอมกับกระเทียม เสร็จแล้วบัดนี้ย่างข้าวโพด เบิ่ง เตาน้อยๆ เตาปิกนิก เอาไปปิกนิกก็ได้เด้อจ้า เตาอันนี้ นั่นแหละ ย่างข้าวโพด อ้าย เห็นปะ เอาไว้กินหมูกระทะก็ได้เด้อจ้า เตาอันเนี้ย เฮาบ่มีเตาคือบ้านเฮา เฮาก็ใช้เตาอันนี้ก็ได้เด้อจ้า นี่แหละ ได้เวิร์กคือกันเด้อจ้า เห็นบ่ ให้เบิ่งเด้อจ้า อี ได้ดีเด้อ เวิร์กเด้อจ้า เฮ็ดดี นั่นแหละ เฮาบ่มีเตาบ้านเฮา เฮาก็ใช้เตาอันนี้แหละจ้า หั้นแหละ กินหมูกระทะเอย กิน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เอย จั่งซี้นะจ้า นั่นแหละ ก็ใช้การใช้งานได้อยู่ แหละ โอ้ย เฮ้ย นั่งอยู่ผู้เดียว จ่มอยู่ผู้เดียว เฮ็ดคลิป ผิงไฟอยู่ผู้เดียว อีหล่ามันบ่มานำ ว่ามันหนาวว่าซั่น เว้าก็ยังควันออกปากอยู่เด้อจ้ะ ก็ยังหนาวๆ อยู่เด้อจ้ะ นั่นแหละ ยังบ่ได้เข้าหน้าร้อนอยู่ นั่งผิงไฟ จี่ไอ้ข้าวโพด บ่มีข้าวจี่เด้อจ้า <laughs> บ่ได้เฮ็ดข้าวจี่ เอาข้าวโพดมาเฮ็ดเอา จี่ข้าวโพด ผิงไฟอยู่เมืองนอกนะ บรรยากาศบ้านนอก <laughs> มันจะคือบ้านนอก มีฟืน มีไฟแค่นี้ก็ โอ้ย ฟินแล้วจ้า นั่นแหละ ก็เฮ็ดให้ไอ้เซาคิดฮอดบ้านอยู่เด้อจ้า นั่นแหละ พอได้หายคิดถึงก่อน อันนี้ก็ย่างเสร็จแล้ว อันนี้มันได้ละมั้งเนาะ มันไหม้พอสมควรละมั้งนี่ ได้พอได้เฮ็ดไอ้น้ำ ไอ้หยังก็แจ่วปลาแดก นั่นแหละ จักสูตรไผบ่รู้ เดาเอาเด้อจ้า กระเทียมหอม เดาเอา บ่มีสูตรเด้อจ้า สูตรเดาเอา สิเฮ็ดแจ่วปลาแดกกิน เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิแซ่บออกมาบ่ <laughs> นั่นเด้อจ้า นั่นแหละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า เอาให้เบิ่งบรรยากาศ อันยามมื้อคืน แล้วกับก่อกองไฟอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว นั่นแหละ ก่อกองไฟติดอีกต่างหาก ดังไฟติดอีกต่างหาก เฮ้ย เห็นบ่ นายฝรั่งว่าอัน ไอ้ ถ้าก่อกองไฟเนี่ย ถ้าเพิ่นก่อบ่ติดเนี่ย คือเอิ้นเลย คือเอิ้นมาก่อให้เลย เพิ่นบอกว่า Jungle Lady ว่าซั่น เพิ่นว่ามาจากป่าว่าซั่น <laughs> สาวชาวบ้าน ชาวป่าว่าซั่น มาก่อกองไฟให้แหน่ว่าซั่น เพิ่นว่าถ้าเพิ่นก่อบ่ติดเพิ่นนะ แล้วเพิ่นเคยก่อบ่ติด เพิ่นก่อบ่ติด เพิ่นหัวเสียตอนนั้นน่ะ ตอนมาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆ บัดนี้ก็เลยบอกว่าเธอต้องไปหาไม้อ่อย อันนั้นอันนี้ก็บ่ฟัง พอเฮาเฮ็ดแป๊บเดียว 1 นาที ติด โอ้ย เพิ่นก็ขอบคุณซะใหญ่หลวง จั่งซี้แหละ เธอมาจากไอ้ Jungle Lady เนาะว่าซั่น มาจากสาวชาวป่า สาวบ้านจั่งซี้นะ เธอก็รู้ว่าซั่น เพราะเธอว่าเธอเกิดมาใหญ่มาการดังไฟว่าซั่น เพิ่นว่า เธอก็เลยรู้ดีกว่าฉันว่า เฮ้ย หนุ่มเมืองนอก ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า เล่าพอมันม่วนหัวๆ ให้ฟังเด้อจ้า นั่นแหละ ก็ได้ฟินอยู่เด้เนาะ เซาคิดฮอดบ้านเฮาอยู่ <laughs> นั่นเด้อจ้า ซั่นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นั่นแหละ ถ้าเว้าติดๆ ขัดๆ ก็อย่าเว้าให้กันเด้อจ้า มันเป็นจั่งซี้เด้อจ้า นั่นแหละ มันลิ้นติด ลิ้นพันกันวับๆๆๆ อยู่ ก็บ่แม่นว่าสิเก่งภาษาดอกจ้า มันก็บ่เก่งดอกจ้าภาษา แต่มันมาอยู่นี่นาน ลิ้นมันก็เลยแบบสิติดแหน่จักหน่อย จั่งซี้ สิขัดๆ แหน่ บางเทื่อน่ะคิดคำนี้ ก็เว้าอีกคำหนึ่งจั่งซี้ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นติดๆ ขัดๆ จ้า แค่นี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ